ณกลางอุทยานของเมืองศรีวิตรา ได้มีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังเดินเล่นชมดอกไม้กันอยู่ ชายหญิงคู่นั้นก็คือเจ้าเมืองศรีวิตราและมเหสีของเขานั่นเอง เจ้าเมืองศรีวิตรามีชื่อว่าท้าวศรีราช และมเหสีสุดที่รักของเขามีชื่อว่าพิพันทิพย์ ท้าวศรีราชเดินประคับประคองเมียรักในท่าทีทนุถนอม เพราะพิพันทิพย์นั้นท้องแก่ใกล้จะคลอดแล้ว เธอจึงเดินอุ้ยอ้าย และที่สำคัญ หญิงสาวกำลังตั้งท้องลูกฝาแฝด จึงทำให้ท้าวศรีราชต้องคอยดูแลเมียรักเป็นพิเศษ ทั้งคู่เดินหยอกล้อแสดงความรักต่อกัน โดยไม่รู้เลยว่าท่าทีของพวกเขานั้น กลับทำให้ใครคนหนึ่งที่แอบดูอยู่ รู้สึกโกรธเคืองและหงุดหงิดอย่างที่สุด
มันน่าหงุดหงิดนักเชียว หมั่นไส้คนมีความสุขจริงๆ
ลาวัลย์ที่แอบดูอยู่นั้นพูดออกมาด้วยความหงุดหงิด เพราะเธอนั้นหมายปองท้าวศรีราชมานานแล้ว ซึ่งเธอก็เป็นถึงลูกสาวของอำมาตย์ใหญ่ เธอจึงคิดว่าอย่างไรเสีย ท้าวศรีราชก็คงจะมองเธอบ้าง แต่สุดท้ายแล้ว ท้าวศรีราชก็แต่งงานกับเจ้าหญิงต่างเมือง เลยทำให้ความฝันที่จะเป็นใหญ่ของเธอต้องจบลง และยิ่งไปกว่านั้น เธอกลับเผลอไผลถลำตัวให้กับทหารต่างเมืองคนหนึ่ง ที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองศรีวิตรา ทหารคนนั้นแซงทำเป็นรักเธอ และลาวัลย์ก็ยอมโอนอ่อนผ่อนตาม แต่ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็หนีหายไป ทำให้เธอต้องอับอายขายขี้หน้า เพราะเธอตั้งท้อง แต่ผู้ชายกลับไม่รับผิดชอบ กลายเป็นว่าตอนนี้เธอเป็นหญิงสาวที่มีลูกติด โดยที่ไม่มีสามีอยู่เคียงข้าง และไม่กล้าสู้หน้าใครต่อใครด้วย แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะคอยสอดส่องดูความเป็นไป ของชีวิตคู่ท้าวศรีราชกับมเหสี ไม่นานหลังจากนั้น พี่พันทิพย์ก็ได้คลอดลูกออกมา โดยที่ท้าวศรีราชนั้นรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เขาเดินไปเดินมาอยู่ที่หน้าห้องคลอดตลอดเวลา ที่เขามีอาการตื่นเต้นนั้น ก็เพราะหมอหลวงได้แจ้งว่าเขานั้นจะได้ลูกชายคนหนึ่งและลูกสาวคนหนึ่ง ข่าวดีนี้ทำให้ท้าวศรีราชรู้สึกเป็นสุขอย่างที่สุด และแล้ววินาทีแห่งการรอคอยก็มาถึง เมื่อมีเสียงเด็กน้อยร้องจ้าออกมา แต่มันเป็นเสียงร้องแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และเงียบหายไปเลย ท้าวศรีราชถึงกับหยุดเดินและมีสีหน้าเป็นกังวลใจ ยิ่งเขาได้ยินเสียงความวุ่นวายภายในห้องคลอด ก็ยิ่งทำให้อยู่ไม่เป็นสุข เกิดอะไรขึ้นในนั้น จงมาแจ้งข้าเดี๋ยวนี้ ไม่นานนักประตูห้องก็เปิดออก หมอตำแยหลวงได้อุ้มห่อผ้าและเดินหน้าเศร้าออกมา หมอตำแยได้แจ้งกับท้าวศรีราช ว่าลูกชายที่เป็นแฝดผู้พี่นั้น พอคลอดออกมาก็เสียชีวิตในทันที เมื่อได้ยินข่าวร้าย ท้าวศรีราชก็ถึงกับเข่าอ่อน เขาไม่อยากจะเชื่อว่าลูกชายของเขาที่เพิ่งจะลืมตาออกมาดูโลกนั้น จะสิ้นลมลงเสียแล้ว ท้าวศรีราชเอื้อมมือที่สั่นเทา รับร่างลูกน้อยในห่อผ้ามากอดไว้แนบอก และทันใดนั้น ก็มีเสียงหวีดร้องของพี่พันทิพย์ดังขึ้น หมอตำแยหลวงเลยรีบวิ่งกลับไปเพื่อจะทำคลอดต่อ ขอให้ลูกพ่ออีกคนปลอดภัยด้วยเถิด ท้าวศรีราชที่ยืนกอดร่างลูกชายที่ไร้ลมหายใจ ได้แต่บนบานศาลกล่าวให้ลูกอีกคนคลอดออกมาด้วยความปลอดภัย ไม่นานนักเสียงเด็กน้อยก็ร้องจ้าและร้องดังนาน จนท้าวศรีราชยิ้มออกมาทั้งน้ำตา เพราะนั่นเป็นสัญญาณบอกว่าลูกสาวของเขาแข็งแรงและปลอดภัยแล้ว แต่เมื่อต้องเดินเข้าไปในห้อง ท้าวศรีราชก็ถึงกับผงะ เพราะตกใจกับกลิ่นเหม็นที่ลอยอบอวลอยู่ภายในห้องคลอด และเห็นหมอตำแยหลวงกับนางกำนัน ต่างก็ถอยห่างออกจากเตียงที่มเหสีพิพันทิพย์นอนอยู่ ท้าวศรีราชรู้สึกแปลกใจมากที่เห็นเมียรักนอนร้องไห้อยู่ข้างๆลูกน้อยที่ห่อผ้าไว้อย่างดี เขาจึงรีบเดินเข้าไปหาพิพันทิพย์ น้องพี่เกิดอะไรขึ้น เมื่อไปหยุดยืนอยู่ใกล้ๆกับเมียรักและลูกน้อย ท้าวศรีราชก็ยิ่งได้กลิ่นเหม็นรุนแรงขึ้น เขาได้สำรวจหาต้นเหตุของกลิ่นเหม็น และสายตาก็จับจ้องไปที่ลูกสาวตัวน้อยที่นอนบิดไปมาอยู่ในห่อผ้า และท้าวศรีราชก็ยืนนิ่งอึ้งไป จนพิพันทิพย์ได้เอื้อมมือมาจับมือของเขาไว้ และบอกว่าเสียใจที่ให้ลูกชายกับเขาไม่ได้ แถมลูกสาวที่คลอดออกมาก็มีกลิ่นตัวที่เหม็นอีก เกิดอะไรขึ้น นี่มันอะไรกัน
น้องไม่รู้ น้องขอโทษ
หลังจากนั้นมา ท้าวศรีราชก็เศร้าซึมไป และไม่ค่อยได้ดูแลบ้านเมืองอย่างเต็มที่เหมือนกับที่ผ่านมา เพราะเขาเสียใจที่ลูกชายก็มาตายจาก แถมลูกสาวก็เป็นที่น่ารังเกียจอีก พิพันทิพย์นั้นได้ขอแยกตัวไปอยู่ที่ตำหนักเล็กท้ายเมือง เพื่อหลบหนีผู้คนที่พากันรังเกียจลูกสาวของเธอ แต่สำหรับเธอแล้ว แม้ว่าลูกสาวจะตัวเหม็นสักแค่ไหน แต่เธอก็รักลูกสาวคนนี้อย่างที่สุด และเธอก็ตั้งชื่อให้ลูกสาวว่าปกามาศ เธอคอยเลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดี และมีแม่นมกับนางสนมอีกไม่กี่คนที่จงรักภักดี คอยดูแลเธอกับลูกสาว เมื่อท้าวศรีราชไม่สามารถดูแลบ้านเมืองได้เท่าที่ควร ศรีเมืองที่เป็นน้องชายของเขา ก็อาสาที่จะดูแลบ้านเมืองให้พี่ชายจนกว่าพี่ชายจะหายดี และลาวันที่รอคอยวันเวลาอยู่ตลอดนั้น ได้มองเห็นช่องทางที่จะส่งเสริมให้ตัวเองได้มีหน้ามีตาขึ้น เพราะเธอรู้ว่าศรีเมืองนั้นยังไม่มีเมีย หญิงสาวจึงทำทุกวิถีทาง จนในที่สุดเธอก็ได้เป็นเมียของศรีเมืองสมใจ แต่แผนการของเธอยังไม่จบเพียงแค่นี้ เพราะศรีเมืองนั้นไม่ได้เป็นเจ้าเมือง เธอจึงอยากจะให้ศรีเมืองได้เป็นท้าวศรีเมือง เจ้าเมืองศรีวิตราแทนท้าวศรีราช เธอจึงคอยพูดชี้นำให้ศรีเมืองปลดพี่ชาย และแต่งตั้งตนเองขึ้นเป็นเจ้าเมืองแทน ไม่ได้ดอก เราทำเช่นนั้นไม่ได้ เมืองนี้เป็นของพี่ชายของเรา เราแค่มาช่วยดูแลเพียงชั่วคราว เมื่อเห็นว่ายุยงส่งเสริมศรีเมืองไม่ได้แล้ว ลาวันจึงดำเนินแผนการด้วยตัวเอง โดยเธอนั้นได้ขอเป็นผู้ดูแลในเรื่องอาหารการกินให้แก่ท้าวศรีราช ซึ่งนับตั้งแต่นั้นมา ท้าวศรีราชก็มีอาการแย่ลงเรื่อยๆ สุดท้ายเขาก็ตายไปในที่สุด โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นฝีมือของลาวัน เพราะเธอได้แอบใส่ยาพิษลงในอาหารวันละเล็กวันละน้อย จนกระทั่งร่างกายของท้าวศรีราชรับไม่ไหว เมื่อเขาจากไป ทุกคนซึ่งรวมทั้งท้าวศรีเมืองด้วย ก็คิดว่าเขาจากไปเพราะเสียใจในเรื่องของลูกๆ เมื่อเจ้าเมืองตัวจริงตายไปแล้ว ลาวันก็กระหยิ่มยิ้มย่อง คิดว่าศรีเมืองจะแต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นเจ้าเมืองคนต่อไป และเธอก็จะได้เป็นมเหสี จากนั้นเธอก็จะส่งเสริมลูกสาวของเธอให้ขึ้นมาเป็นเจ้าหญิง แทนเจ้าหญิงพกามาศ และจะหาเจ้าชายต่างเมืองให้มาแต่งงานด้วย และเธอก็จะได้เป็นใหญ่ในเมืองศรีวิตรานี้ แต่สุดท้ายความฝันของเธอก็ไม่เป็นจริง เพราะศรีเมืองไม่ได้แต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นเจ้าเมือง แต่ยังคงอยู่ในตำแหน่งผู้ดูแลแทนเช่นเดิม
ทำไมท่านถึงไม่ขึ้นเป็นเจ้าเมืองเล่า ข้าไม่เข้าใจ
ศรีเมืองเลยบอกกับลาวัน ว่าเขาได้สัญญาไว้กับท้าวศรีราชแล้ว ว่าเมื่อไหร่ที่เจ้าหญิงพกามาศหายตัวเหม็น และได้แต่งงานกับเจ้าชายจากเมืองใดเมืองหนึ่ง เขาก็จะคืนบ้านเมืองให้กับเจ้าหญิงพกามาศและพิพันทิพย์ เมื่อลาวันได้รับรู้อย่างนั้น เธอก็โกรธเคืองอยู่ในใจ แต่เธอก็มั่นใจว่าเจ้าหญิงพกามาศนั้น ไม่มีทางที่จะหายจากโรคประหลาดที่เป็นอยู่ เธอจึงทำตัวเป็นใหญ่ แม้จะไม่มีตำแหน่งมเหสีให้เธอก็ตาม และพยายามผลักดันให้แก้วใส ลูกสาวของเธอนั้นขึ้นเป็นเจ้าหญิงให้ได้ โดยไม่ใส่ใจคำติฉินนินทาของใครต่อใครเลย แม้สีเมืองจะคอยบอกกล่าวห้ามปราม แต่ลาวันก็ไม่สนใจ จนสีเมืองเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายแม่ลูกคู่นี้มาก ส่วนพิพันทิพย์นั้น เธอเสียใจมากที่สามีมาตายจากไป โดยที่เธอไม่ได้มาดูแลเอาใจใส่เขาเลย เพราะเธอมัวแต่ดูแลพกามาศ เมื่อสามีตายจาก เธอจึงดูแลลูกสาวดีขึ้นอีก และสัญญากับตัวเอง ว่าจะต้องทำให้ลูกสาวของเธอหายจากอาการตัวเหม็นให้ได้ และแต่งงานกับเจ้าชายที่ดี ขึ้นปกครองบ้านเมืองสืบต่อไป เพื่อให้วิญญาณของท้าวศรีราชนั้น ได้สุขสงบอยู่บนสวงสวรรค์ พิพันทิพย์และแม่นมได้ช่วยกันดูแลพกามาศ โดยพวกเธอได้ศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพร และนำมาพอกตัวให้กับพกามาศในทุกๆวัน จึงทำให้กลิ่นเหม็นที่ส่งออกจากร่างกายลดน้อยลงไป แต่กลับกลายเป็นว่าพกามาศกลายเป็นเด็กที่แลดูสกปรก เพราะต้องพอกตัวด้วยสมุนไพรตั้งแต่หัวจรดเท้าอยู่ทุกวัน แต่เด็กหญิงก็น่ารักและเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้เป็นแม่ทุกอย่าง พกามาศเป็นเด็กร่าเริงพูดเก่งและจิตใจดีมีเมตตา อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อพกามาศอายุได้แปดขวบ เธอได้วิ่งซุกซนไปจนถึงอุทยานของเมือง และที่นั่นแก้วใสก็กำลังเดินเล่นอยู่กับเด็กชายคนหนึ่ง พกามาศที่วิ่งไล่จับผีเสื้อมานั้นไม่ทันได้มองดู และเธอก็วิ่งชนเข้ากับเด็กชายคนนั้น แต่เพราะเด็กชายตัวโต จึงทำให้พกามาศล้มลงแทน เด็กชายคนนั้นก็คือเจ้าชายพายัพ ที่เดินทางติดตามพ่อมาเยี่ยมเยือนเมืองศรีวิตรา และสีเมืองก็ได้ต้อนรับเป็นอย่างดี ซึ่งลาวัลย์ก็พยายามที่จะให้แก้วใส ทำตัวใกล้ชิดกับเจ้าชายพายัพ เพื่อที่จะได้เกี่ยวดองกันในวันข้างหน้า ส่วนแก้วใสเองที่อายุได้สิบสามปีแล้ว ซึ่งอยู่ในวัยรุ่นราวคราวเดียวกับเจ้าชายพายัพ ก็พยายามทำตัวเกินเด็กสาว และทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเจ้าชายพายัพอยู่ตลอดเวลา
ว้ายนางเด็กตัวเหม็น ไปให้พ้นเลยนะ
เจ้าชายพายัพไม่ค่อยชอบใจในกิริยาของแก้วใสเลย และรู้สึกสงสารเด็กตากลมใส ที่เนื้อตัวเหมือนพอกอะไรไว้สักอย่าง เขาเลยช่วยประคองให้พกามาศลุกขึ้น เด็กหญิงที่ใบหน้าเต็มไปด้วยสมุนไพรได้ส่งยิ้มให้กับเด็กชายและรีบวิ่งหนีไป เมื่อเจ้าชายพายัพถามว่าเด็กหญิงคนนั้นเป็นใคร แก้วใสก็บอกว่าเป็นเด็กสกปรกที่อยู่ท้ายวัง และเธอก็รีบพาเจ้าชายพายัพออกไปจากอุทยาน เพราะกลัวว่าเจ้าชายจะสนใจพกามาศไปมากกว่านี้ จากนั้นมา ทั้งลาวัลย์และแก้วใส ก็มักจะไปหาเรื่องพิพันทิพย์กับพกามาศอยู่เสมอ แต่พิพันทิพย์และพกามาศก็อดทนมาตลอด แก้วใสนั้นเป็นเด็กใจร้าย เธอได้แอบทำร้ายกระต่ายและสัตว์เลี้ยงต่างๆของพกามาศอยู่เสมอ จนพกามาศร้องไห้ด้วยความเสียใจ และไม่เข้าใจ ว่าทำไมแก้วใสต้องทำร้ายสัตว์เหล่านั้นด้วย บางตัวถึงกับตายไปเลยก็มี วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งพกามาศอายุได้สิบแปดปี และเจ้าชายพายัพก็ได้มาเยือนเมืองศรีวิตราอีกครั้ง แก้วใสที่แต่งตัวสวยงามได้ต้อนรับเจ้าชายพายัพเป็นอย่างดี และได้พาชายหนุ่มไปเดินเล่นที่ท้ายวัง ในขณะที่เดินเล่นกันอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มียายแก่ขอทานคนหนึ่ง เดินดุ่มๆมาชนเข้ากับทั้งคู่ ยายแก่ได้ล้มลง และห่อผ้าก็ได้กระเด็นตกลงไปในคูเมืองที่มีน้ำไหลเชี่ยว เมื่อแก้วใสหันมาเห็น เธอก็ด่าทอยายแก่คนนั้น พกามาศที่บังเอิญเดินผ่านมา ได้รีบวิ่งเข้ามาประคองยายแก่ให้ลุกขึ้น แต่ยายแก่กลับโผล่เข้าหาแก้วใส และอ้อนวอนให้แก้วใสช่วยนำห่อผ้ามาคืนให้กับแก
จะบ้าหรือ ข้าไม่ลงไปในน้ำนั่นดอก ไปให้พ้นข้าเลย พี่พายัพ เราไปกันเถิดเพคะ
แก้วใสผลักยายแก่ออกจากตัว ส่วนเจ้าชายพายัพได้พูดตำหนิที่แก้วใสทำแบบนั้นกับยายแก่ เขาเดินเข้าไปประคองยายแก่ และไม่ทันที่ใครจะคาดคิด จู่ๆพกามาศก็ได้เดินลงไปในคูเมืองที่น้ำกำลังไหลเชี่ยว เธอพยายามว่ายน้ำเพื่อจะไปหยิบห่อผ้าของยายแก่ที่ติดอยู่ข้างกิ่งไม้ โดยยายแก่ที่เจ้าชายพายัพกำลังประคองอยู่นั้น ได้เหล่มองและยิ้มออกมา เธอทั้งดำผุดดำว่าย บางครั้งก็จมลงไป แต่สุดท้ายเธอก็คว้าห่อผ้านั้นไว้ได้ และว่ายน้ำกลับขึ้นมาอย่างปลอดภัย พกามาศที่เดินขึ้นมานั้นไม่รู้ตัวเลย ว่าเธอทำให้เจ้าชายพายัพถึงกับตกตะลึง รวมทั้งแก้วใสด้วยที่มองดูอย่างประหลาดใจ เพราะสมุนไพรที่พอกตัวอยู่นั้น ได้ละลายหายไปกับสายน้ำ จนทำให้เห็นรูปร่างผิวพรรณและใบหน้าที่สวยงามของพกามาศอย่างชัดเจน จากนั้นพกามาศก็เดินไปส่งห่อผ้าให้กับยายแก่
ยายจ๋า นี่ของยายเจ้าค่ะ
ยายแก่คนนั้นยิ้มกว้างออกจนเห็นฟันดำปี และยกมืออันหยาบกร้านหงิกงอขึ้นลูบผมพกามาศ ยายแก่มองหญิงสาวด้วยแววตาเอ็นดู ซึ่งแท้จริงแล้ว ยายแก่คนนี้ก็คือเทวดาที่ปลอมตัวมาเพื่อที่จะลองใจแก้วใสกับพกามาศ เมื่อเห็นถึงความดีและความมีเมตตาของพกามาศ เทวดาจึงช่วยลบล้างเคราะห์กรรมให้กับเธอ ที่เธอต้องเกิดมาตัวเหม็นเพราะมีกรรมผูกติดมาจากอดีตชาติ
หมดทุกข์หมดโศกแล้วนะเจ้าหญิง ความเมตตาจะนำพาให้เจริญในทุกอย่าง จงจำคำนี้เอาไว้
แล้วร่างของยายแก่ก็ค่อยๆเลือนลางและหายวับไป ท่ามกลางความแปลกใจของทั้งสามคน เจ้าชายพายัพได้จ้องมองผกามาศด้วยแววตาถูกใจ ทั้งเขาและแก้วใส ยังได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากเนื้อตัวของผกามาศอีกด้วย เมื่อผกามาศหันมาเห็นสายตาของเจ้าชายพายัพ เธอก็รีบเดินหนีไป หลังจากที่ผกามาศหายตัวเหม็น สีเมืองก็ได้ยกบ้านเมืองคืนให้ตามคำสัญญา ผกามาศได้พาพิพันทิพย์กลับเข้ามาอยู่ในเมือง และสีเมืองก็ได้กลับไปยังบ้านของตนเอง เขาบอกลาวันให้เตรียมตัวไปอยู่กับเขา แต่ลาวันรับไม่ได้ จึงพาแก้วใสกลับไปอยู่ที่บ้านของเธอ และหลบหน้าหลบตาชาวบ้านชาวเมือง เพราะอับอายที่เคยทำตัวยิ่งใหญ่ ข่มคนอื่นไปทั่ว จากนั้นไม่นาน เจ้าชายพายัพก็เดินทางมาสู่ขอผกามาศ จนทั้งคู่ได้แต่งงานกัน และช่วยกันปกครองเมืองศรีวิตราสืบต่อมา